ตัก ขาว ชั่วร้ายเนี่ยออกมาจากป่า ใครกินใหม่พวกนี้ เอ๊ะต้องมีอะไรซะแล้ว ต้องมีอะไรซะแล้วนะ เอ๊ะ
ตำรวจมา
ถ้าไม่ใช่ก็มีเพื่อนที่บ้าน
เสร็จแล้วปลาย่างเมื่อกี้ครับผม ตัวใหญ่ฮะย่างยากมากตัวใหญ่ อร่อยไหมล่ะปลาเผาน่ะ อร่อยไหมปลาเผาอ่ะ
น้ำพริกถึงไม่เผ็ด
แม่ทำน้ำพริกใช่ไหม
ผมไม่ใช่เขยใหม่อะ
แซ่บมากเลย
แต่ก็อยู่ไกลเหมือนกันนะ
อยู่ไกลไกลนะ
นี่
โอ้ย
นี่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 
เนี่ย
เคยไหม้ด้วย
เออเขินใหม่ด้วยเนาะ เคยเห็นไหม
อ่ะแกไอ้นี่มาใช่ไหมยกมายก
เฮ้ยรัตนา
รัตนา
อร่อยไหมเนี่ยตัวจริงตรงนี้เนี่ย
ดูเลยครับ
เหลืออะไรวะเนี่ย
ว้าว วงใหญ่วงใหญ่
ของถุงอะไรน้อยถุงแบบแค่นั้น
แต่กะหมี่มันโอเคนะ
อืม
หมี่อ่ะ
นี่อะไร
ขนมจีนอ่ะมันก็จะ
ปลาแรมปลาแรม
ไปแรมไปแรมนะ
มันต้องกินกับส้มตำ
นี่
วัน
ยูทูบเบอร์
ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ไอ้น้อง
ไม่รู้จักเลย
ไม่เอารถขึ้นมา
หมูจิ้มหมด
เอาสองตัวนี่ยังไงเนี่ยฮะ
ยืนเฉยๆว่าเขายังไม่มา
โตขึ้นเยอะเลยเนี่ย
บอก
เอาไปเลี้ยงไว้